สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับช่อง KAIJIAW FILM โอ้โหน่ารักกันมากเลยครับ
Chicken
chicken chicken หรือนักเก็ตครับ
chicken
chicken ใช่ไหมโอ้ยวันนี้แต่งตัวคุมโทนกันมากเลยครับผมน้องคือเบ็ดสีชมพูแม่ก็สีชมพูนะโอ้โหสวยมากเลยครับพี่ออมเล็ตครับวันนี้อาโอมีของมาแจกพี่ออมเล็ตแล้วก็น้องเฌอเบ็ทด้วยครับผมดีใจไหม ดีใจมากเลยครับผมวันนี้เป็นวันอะไรครับพี่ออมเล็ต
วันศุกร์
วันศุกร์ที่ไหนเล่า
วันเสาร์
วันเสาร์ที่ไหนเล่า
วัน
มั่วแล้ว
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์เหรอใช่เหรอใช่ไหมพี่ออมเล็ตใช่ไหมวันนี้ก็คือวันอาทิตย์นะครับผม ป่ะออมเล็ต ว้าวตีกันแล้วครับตีกันแล้ว นี่ครับเขาก็เล่นพี่น้องเขาก็เล่นกันนะไม่ได้ตีกันจริงๆนะครับผม ทุกคนมายืนหน้าโอต่อแถว โอจะมีของมาแจกอยากรู้ไหมเป็นอะไร
อย่าดูค่ะ
โอเคครับผมวันนี้โอมีนักเก็ตป่ามาแจกกันล่ะ และนี่นะผมของที่โอจะมาแจกก็คือนี่โอเค แต่ใครจะได้นะครับผม ชิ้นที่หนึ่ง ต่อแถวให้น้องเฌอเบ็ทไปก่อน อุ้ยโอยังไม่ได้บอกให้ขอบคุณเลยน้องเฌอเบ็ทเขาขอบคุณเองเขาเก่งมากเลยนะครับเขาโตเป็นผู้ใหญ่เลยนะพี่ออมเล็ต ไม่ให้ไม่ให้ ให้ เอาแกล้งเล่นเฉยๆนะครับผมรสชาติมันเป็นยังไงไหนลองรีวิวให้เพื่อนๆดูสิครับ
Okay.
อุ้ยอ๋อมันเป็นน้ำเหรอ
บุญ
วุ้นอ๋อเป็นวุ้นไหนพี่เน็ตลองเอาวุ้นให้เพื่อนๆดูสิอ๋อ
สปอนเซอร์
รสอะไรครับรสอะไร
องุ่น
รสองุ่นเหรอ
ใช่ไหมองุ่น
องุ่นใช่ไหม
องุ่นเป็นตัว
องุ่นมีหน้าตาด้วยเท่มากโอ้ดูสิ ขยะอยู่ไหนครับ ไม่รู้ก็ไม่ต้องกิน เขาใช่ไหมเขารู้อยู่นะเขากวนประสาทเรานะ
ไม่โอเคเล่น โอเคเล่น
โอเคครับแกล้งเล่นก็แกล้งเล่น นี่รสชาติมันอร่อยไหมพี่เน็ตเย็นไหม เอาว่าถ้าแช่แข็งมันน่าจะอร่อยนะแช่ฟิตอ่ะ มันจะเป็นไอเหมือนไอติมไหมอ่ะโอ้ว่าเหมือนนะ วุ้นอยู่ใช่ไหมเอาชิมได้ไหมน้องเฌอเบ็ท โอ้ขอกินหน่อยสิ น้องเฌอเบ็ท หมดเลยนะ เด็กขี้หวง อร่อยไหมพี่เน็ตพี่เน็ตว่ามันมีกี่อันเนี่ย เรามานับกันดีกว่าเมื่อกี้พี่เน็ตหนึ่งน้องเฌอเบ็ทหนึ่งใช่ไหม พี่เน็ตนับ หยิบออกมานับเลย มีทั้งหมดกี่อันครับ ทั้งหมดมัน25 บาทนะเราอยากรู้ว่ามันจะ
4 5
5ที่ไหนล่ะนับดีๆ
4
4แล้วพี่เน็ตกินไปเท่าไหร่ พี่เด็กกินไปกี่อัน
หนึ่ง
หนึ่งแล้วน้องเฌอเบ็ทกินไปหนึ่งเป็น
สองแล้วสาม
ครบอันครบอัน
หกอัน หกอันมันหกอัน25 บาทมีเกมให้คิดตกอันละเท่าไหร่ใครตอบถูกได้ไป มา คิดติ๊กตอกติ๊กตอก
ครบอัน ครบอัน
มันมีทั้งหมดหกอันอะ ในราคา25 บาทถ้าอยากเอาอยากรู้ว่าเนี่ยหนึ่งอันหนึ่งอัน19ที่ไหนเล่า
19 ก็ หนู ครบ
หก
ใช่ไหมอ่ะ
มั่ว
ครบ ครบ
ตกอันละกี่บาท
ครบครบ
ไม่ใช่น้องแต่น้องเฌอเบ็ทเกือบถูกละมันมีทั้งหมดหกอันเอาอยากรู้ว่า หนึ่งอันอย่างเงี้ย มันกี่บาทรวมกันหกอันแล้วมันเป็น25คิดออกไหมอันนี้มันคือการหารพี่ออมเล็ตหรือพี่เด็เรียนแล้ว ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักคิดนานคิดนาน
แล้วก็อะไรต่อด้วย
31เหรอ31เหรอ
ติ๊กตักติ๊กตัก
31เหรอ31เหรอ
ไม่ใช่ครับ เอาอะไรคูณหกแล้วใกล้เคียง25ที่สุด ลองท่องแม่สุดคูณสิ
2 1 2
แม่สองเริ่มจากแม่สองแม่สี่ถูกต้องพี่ออมเล็ตถูกต้องสี่อะไรสี่หกได้เท่าไหร่
แม่สี่ สี่หก24
24ซึ่งมันใกล้เคียง25 บาทใช่ไหม
4 7 21
ใช่
มันจะตกอันละประมาณเท่าไหร่4 บาทนิดนิดนึงนะใช่ไหม
ใช่
ถูกต้องครับผม
เอา หนูจะเดินฉันแม่จิบคอ12ที่พัน
เดี๋ยวน้องเฌอเบ็ทจะท่องแม่สูตรคูณให้ฟังนะครับโชว์
12 6 1
skill แม่สูตรคูณสิ
12 1 12 12 2 24 12 3 36 12
โย อ้อ โย
4 41 12 5 6 10 12 6 7 12 12 7 8 14 16
อ้อ อ้อเย่ อ่ะ อ้อเย่ เอ
ออมเล็ตบ้างออมเล็ตบ้าง
เอาได้โอพูดอ่ะ
เอาโอเคโอเคเอาลองแล้วขอโทษเอาใหม่เอาใหม่
12 1 12 12 2 24 12 3 36 12 4 41 12 5 6 10 12 6 7 12 12 7 8 14 12 8 9 16 12 9 8 1 8 12 10 1 20 12 11 1 3 12 12 12 1 44
โอ้ยเก่งมากเลยครับผมตบมือให้น้องเฌอเบ็ทด้วยครับ
12 1 12 1 2 2 24 12 3 36 12 4 48 12 5 60 12 6 12 12 7 8 14 12 8 9 16 12 9 108 12 10 120 12 11 130 12 12 12 144
โอ้รัวแล้ว เก่งมากครับผมตบมือให้ทั้งพี่ออมเล็ตและก็น้องเฌอเบ็ทด้วยนะครับผมรางวัลนักเก็ตไก่เอ้ยไม่ใช่เอาไปคนละ2อันครับผมโอเค และวันนี้นะครับผมเอาก็มาถ่ายคลิปน่ารักน่ารักของออมเล็ตกับเฌอเบ็ทให้เพื่อนๆดูนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมเดี๋ยวเอาขอไปกินนักเก็ตปลากินปลาก็มาดิอู้ โอจะขอไปกินนักเก็ตปลาจะกินปลาก็มาดิอู้ก็มาดิอู้กินปลาขี้ไม่ล้างตูด <laughs> หยอกหยอกหยอก มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย